พี่โอบครับ
ครับ
ทีมเรานำไปก่อนเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ก็มันเป็นอย่างที่คาดคิดไว้อยู่แล้วก็จะเป็นแบบนี้แหละครับผม
เออขี้คุยเหมือนกันนะเราอ่ะ
เชิญได้เลย เดี๋ยวรอดูรอดู
แล้วแล้วพอตอนชายนี่คุณเล่นด้วยปะเนี่ย
นี่ไงเดี๋ยวผมไปลงเล่นด้วยถือไมค์พูดเล่น
อ่า
เก่งมากไป
ด้วย
สู้เขานะสู้เขานะทุกคน
ไปฮะสู้ครับทุกคน
ระหว่างนี้นะคะเดี๋ยวให้พี่ๆโอ้โหนี่คือการรวม ศิลปิน T-Pop ชายมากมายกองอยู่ตรงนั้นแล้ว
มากที่สุดในประเทศ
นี่ว่าต้องงานนี้งานเดียวเลยนะที่จะได้เห็นภาพเนี้ย
จริงครับพี่ดาว
ผมบอกเลยนะว่า ถ้าวันนี้เนี่ยสถานที่แห่งนี้มีอะไรขึ้นมาเนี่ยพวกเรามีสิทธิ์ไม่มีเพลงฟังกันประมาณ สี่ถึงหก เดือนเลย
จริงพี่นนท์ เพราะว่าทุกคน เรียกว่าเรี่ยวแรงของ T-Pop ได้มาอยู่ตรงนี้กันหมดแล้ว
ฝากถึงนักกีฬาทุกคนนะครับนักกีฬาทุกคนฟังทางนี้นะฮะเมื่อสักครู่เนี่ยยังมีบางท่านที่เข้าไปในห่วงก่อนเพลงจบนะครับ
อ่า
แต่ว่าเราก็อารมณ์อร่วยให้ แต่ว่าครั้งนี้นะครับสำหรับแก๊งนี้เนี่ยเราจะไม่อารมณ์อร่วยให้อารมณ์อร่วยวะ ให้ต่อไป เพลงมาคือเต้นก่อนพี่ดาว
เพลงมาต้อง
พอเพลงจบปุ๊บค่อยเข้าไปในห่วง
นักกีฬาชายทุกท่านนะคะเพลงมาต้องเต้นก่อนเพลงจบค่อยเข้าห่วงโอเคนะทุกคน
โอเคฮะ
ไม่น่าเชื่อนะคะไม่มีใครพยักหน้าเลยค่ะคุณพี่
จังหวะนี้ในใจทุกคนอาจจะเป็นคล้ายๆกับแก๊งโฟคิงซะมากกว่าแล้วตอนนี้
ใช่
อ่า
ครับไฟซะแล้ว
เอาล่ะทุกอย่างพร้อมนะ เอาล่ะเดี๋ยวให้กรรมการเริ่มเลยนะคะกรรมการฝากด้วยค่ะ
โอ้โหอ้าวย้ำอีกรอบนะครับเพลง
ถ้าอย่างนั้น
ฮะ
ไม่จบอย่าเพิ่งเข้าห่วงนะ
ใช่ครับ สำคัญมากนะ
ถ้าอย่างนั้นครับสามสองหนึ่งเริ่ม มีคนถือห่วงมีคนถือห่วง มีคนถือห่วง
ผมว่าการถือห่วงอาจจะไม่ไม่ได้นะ เอามีแย่งห่วงนะห่วงมานะ
กรรมการครับ
เพลงหยุดเข้าห่วงได้เลยครับตอนนี้
เมื่อกี้ผมเห็นจำทีแย่งห่วงคนอื่นนะฮะ
มีคนโกงครับมีคนโกงครับ
อ้าว
ล็อกเกอร์กับไปทำอะไรครับตรงนั้นครับ
เริ่มเริ่มมีการขัดแย้งกันนิดหน่อย
แย่งห่วงกันอยู่ฮะ ตอนนี้ทุกคนน่าจะอยู่ในห่วงแล้วนะ ห่วงน่าจะมีคนครบแล้วฮะ ตอนนี้กรรมการก็กำลังคัดผู้แข่งขันที่ตกรอบออกก่อนนะครับผมโอ้โหนี่ฮะส่งเสียง สนั่นฮอครับ
ไม่รู้ไม่รู้เมื่อกี้น้องไนท์วางแผนอะไรกันอยู่นะฮะ
ใช่ใช่ใช่แต่ผมชอบนะเทคนิคการเล่นแบบนี้ โอ้โห ผมผมชอบเทคนิคการเล่นที่ขยับห่วงหนีเพื่อนนะผมชอบมากเลยนะ
อ้าวตอนนี้เราเห็นคณะกรรมการเซตโซนที่สองรอเรียบร้อยนะครับ
ครับ
พี่ๆนักกีฬาเดี๋ยวผมนับถอยหลังให้นะครับเพลงไม่จบอย่าเพิ่งเข้าห่วงนะ
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็สามสองหนึ่งไป
ไป ขยับห่วงกันอีกแล้วฮะประคองห่วงไว้ประคองห่วงไว้ไว้ครับทุกคน
เต้นไว้เต้นไว้แย่งฝั่ง
โยกไปโยกไป ถ้าห่วงเหลือแบ่งให้เพื่อนสีเดียวกันได้นะครับ
จังทีกับฮาร์ดโกงหรือเปล่าครับใครช่วยดูหน่อยฮะ
กรรมการจับตาดูจังทีหน่อยฮะ
แล้วก็ดูพี่บิ๊กนะครับพี่บิ๊กพี่ วงนี้สี่คนครับพี่
หนักเกินนะฮะ
กรรมการบอกตกรอบหมดเลย
โอ้โห พบหนึ่งวงได้แค่สองคนเท่านั้นนะ
ใช่
อ่าแล้วเป็นพี่โอ่งฮะเหมือนจะตกรอบไปด้วยนะครับ
น้องดอมเข้าห่วงได้เป็นคนสุดท้ายนะเมื่อกี้นะ
โอ้
ผมชอบแถวหน้าตรงนี้มากเลยเขาเตรียมความพร้อมดีมากเลยเนี่ย
ใช่ใช่เหมือนเขาปรึกษากันตลอดนะเขาจะเอาห่วงที่ใกล้สุดไปห่วงข้างหน้าเสมอ
อ่าตอนนี้คณะกรรมการขอร้องมาเรื่องหนึ่งนะฮะ
ครับ
รบกวนนักกีฬาอย่ายกห่วงแล้ววิ่งนะครับ
อย่าขโมยห่วงนะฮะ
อันไหนครับจังที่กับฮาร์ดรายงานตัวซะหน่อยครับ
นักขโมยห่วงฮะตอนนี้
ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับคณะกรรมการเคลียร์เรียบร้อย
ครับ
ฉะนั้นเชือกโซนที่สามตั้งรอไว้แล้วเหลือยี่สิบห่วงครับ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งเข้าไปในห่วงนะทุกคนอย่าเพิ่งเข้าห่วงฮะ
อย่าเพิ่งเข้าครับอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
อย่าเพิ่งเข้าห่วงนะเต้นไว้ฮะเต้นกักไว้ฮะ
พี่บิ๊กพี่บิ๊ก
อย่าเพิ่งเข้าห่วงฮะ กักห่วงไว้ก่อนกักห่วงไว้ก่อน
พี่โอบ พี่โอบครับพี่โอบเพิ่มห่วงนะ
กักไว้ก่อนนะฮะ เต้นไปฮะ
พี่เจษ พี่เจษห้ามห่วงครับพี่เจษหาห่วง
อ้า ว ตรงนั้นมีสี่ห้าคนฮะ
ขอประท้วงได้ไหมฮะ
ตก
ตรงกลางฮะ
ไม่ทราบว่าตกลงเมื่อกี้พี่เจษหาเจอยังฮะเหมือนเดินชิวมากเลยนะ
ครับ
ผมสามารถขอประท้วงได้ไหมฮะ
โอ้โห
เหมือนทางด้านพี่นนทนนท์จะขอประท้วงสักอย่างหนึ่งฮะตอนนี้
แล้วก็ผมขออนุญาตรายงานเรื่องหนึ่งนะฮะ
ครับ
ผมเห็นกัปตันโอบเพิ่มห่วง
อ้าว
ผมอยากจะประท้วงสีส้มนะครับสีส้มมีการเกี่ยวห่วงนะครับไปให้ใกล้เส้นออกตัวที่สุดนะครับ
อ่า นี่ฮะ
ซึ่งอันนี้เราเห็นสองตาแล้วนะครับ
ครับผมเดี๋ยวเราจะให้ทางคณะกรรมการจัดการให้ครับพี่นนท์
รบกวนนะครับสีส้มนะครับ ไม่ลากห่วงนะครับไม่เกี่ยวห่วงนะครับ
ทำไมครับเกิดอะไรขึ้น
แต่กรรมการบอกไม่เห็นยกประโยชน์ให้จำเลย
กรรมการบอกไม่ว่ากัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอารอบนี้เอารอบนี้
ใช่ครับมันไม่มีภาพ วี อาร์ ให้มองเห็นนะครับผม
พี่โอบอกต้องการ วี เอ อาร์
มีใคร วี อาร์ สิ่งนี้ให้เกิดขึ้นบ้างไหมครับ จริงๆแล้วมันเป็นเทคนิคนะครับผม คุณอาจจะมองไม่เห็นคุณอาจจะมองเห็นคนเดียวก็ได้นะฮะ
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย
อ้าว
ครับ
ถ้าอย่างนั้นถือว่ายกประโยชน์ให้จำเลย
ยกประโยชน์ไปก่อน
เกมดำเนินต่อได้เลยฮะ
ลุยกันต่อกับโซนที่สี่ครับสิบห่วงสุดท้ายครับพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
ไป เต้นไว้ก่อนนะฮะอยู่นอกวงไว้ก่อนนะครับทุกคน ห่วงยังเหลือนะห่วงยังเหลือนะ
ต้าอู อย่าแกล้งเพื่อนต้าอูอย่าแกล้งเพื่อน
ดึงกันไว้ฮะ
ต้าอูอย่าแกล้งเพื่อนครับ
ดึงกันแล้วฮะตอนนี้สี่คนครับห่วงนี้
เฮ้ยน้องเอเอยังรอด
อ้าว
อันนี้พี่เขาตีเส้นแบบโกงมากเลยนะฮะ
ใช่ไหม เดี๋ยวแล้วตรงนั้นอะไรเนี่ยโอ้โหตอนนี้ขอมานักพากย์โฟกัสไม่ทัน
มันมันกระเถิบลงนี้ได้นะฮะเนี่ย
คือเหตุการณ์หลายเกิดขึ้นหลายจุดมากครับตอนนี้
มีน้องวัตโต้โดนแกล้งด้วยนะฮะตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังครับ
ครับผม
ระดับความสมมาตรมันไม่เท่ากันเลยนะฮะคนหนึ่งตีฝั่งนู้นอีกคนหนึ่งยืนอยู่ฝั่งนี้นะฮะ
เดี๋ยว
พี่โอบก็เหมือนกำลังจะประท้วง
อ๋อ
ทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะฮะ
อยู่ฮะตอนนี้
ยังยังไงนะฮะ
อ้าว นี่ผมบอกได้เลยนะ
ตอนนี้
ครับ
ว่าสีส้มของผมเนี่ย เหลือเยอะมากนะฮะ
จริง
กรรมการนับมาให้แล้วครับพี่โอครับยี่สิบคนสุดท้ายส้มสิบห้าน้ำเงินห้า
ดูสีน้ำเงินก่อน
โอ้
ครับ
ว้า
โหสามเท่าตัวฮะ
ต่างกันเยอะเหลือเกิน
สามเท่าตัวฮะผมแนะนำนะสีส้มถ้าอยากเก็บคะแนนให้เยอะสุดแนะนำว่าเทฝั่งซ้ายเลยครับ ไปแยก
ตอนนี้มี